หงส์เริ่มหนาวไหมลิเวอร์พูลรั้งไม่หยุดบุกขยี้เวสต์แฮม 3-1 ขึ้นที่ 3 ของศึกพรีเมียร์ลีก วันนี้เรามาเจาะ 5 ประเด็นลิเวอร์พูลคืนฟอร์มโหดบุกต้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด เครื่องจักรสีแดงกลับมาติดเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะฮะจากเกมล่าสุดลิเวอร์พูลบุกรังเวสต์แฮมยูไนเต็ดพร้อมเก็บชัยชนะได้แบบสบายๆเกือบ3-1ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาส่งผลให้พวกเขาขึ้นไปอยู่รั้งอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้จีหูดากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่1แต้มเท่านั้นเอง เกมนี้นะครับแชมป์เก่ามีปัญหาหนักกองหลังเช่นเคยต้องใช้จอร์แดนแฮนเดอร์สันยืนจับคู่กับนาธาเนียลฟิลลิปส่วนกองหน้านะครับซาดิโอมาเน่ก็มาโดนโรคเดี้ยงเล่นงานซึ่งเจอร์เก้นคล็อปฮะจำใจต้องใช้ดิวัคโอลิกี้โดยมีเชอร์ดันเชอร์ลิกับโมเมดซาลาช่วยประสานงานเกมบุกโดยผลงานในการเก็บ3คะแนนสำคัญในแมตช์นี้ทำให้เดอะเรดส์กลับมาสู่ทำเนียบการลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่งโดยตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่2เพียงแค่1คะแนนและแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงแข่งน้อยกว่า1แมตช์อยู่4แต้มเท่านั้นเองนะครับโอ้ยสุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเมื่อคืนนี้โอ้ยังบ่ได้นอนอยู่ครับ เรามาดู5ประเด็นร้อนแรงหลังเกมหงส์คืนฟอร์มเครื่องจักรสีแดงกลับมาติดเครื่องอีกครั้งหนึ่งเริ่มหนาวไหมจ๊ะแฟนบอลลิเวอร์พูลเราไปชม5ประเด็นร้อนแรงหลังเกมกันเลยนะครับโอ้โห จวดพ่อแม่พี่น้องจวด ประเด็นที่1ซาลาห์คืนฟอร์มโหดโคตรเพชรฆาต King of Egypt คนเก่งคนเดิมกลับมาแล้วต้องยอมรับนะครับว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์ฟอร์มหายไปสักพักใหญ่ในช่วงที่ผ่านมาโดยในลีกไม่สามารถยิงประตูได้เลย6เกมติดต่อกันซึ่งแน่นอนย่อมส่งผลกระทบต่อความมั่นใจของนักเตะแต่ตอนนี้ทุกๆอย่างยุติลงแล้วเมื่อบังโมโชว์ฟอร์มโหดซัด2ตุงในเกมถลุงเวสต์แฮมยูไนเต็ด3-1โดยการยิง2ประตูระดับ world class เกมนี้ดูเหมือนซาลาห์ค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวเพราะเขาขาด2คู่หูประกันอย่างโรเบโต เฟอร์มิโนและซาดิโอมาเน่แต่ดิวอกโอลิกิกับเชดันชากิลี่ก็สามารถทำงานได้เข้าขากับบังโมแม้ครึ่งแรกอาจจะฟอร์มกันขัดกันไปบ้างเพราะต้องใช้เวลาปรับจูนกันแต่ครึ่งหลังนะครับ3คนโชว์ฟอร์มได้อย่างสะเดาไปเลยอีน้องสำหรับจังหวะที่ได้ประตูแรกต้องชื่นชมความสามารถเฉพาะตัวของซาลาห์ที่รับบอลจากเคอร์ติโจและใช้สายตาที่เฉียบคมกับเท้าซ้ายสุดฉมังส่งบอลเข้าไปสู่ก้นตะข่ายส่วนอีกประตูก็มาจากการเล่นสวนกลับเร็วและเชอร์คิลี่โยนบอลได้อย่างแม่นยำให้กับซาลาห์ที่จับบอลอย่างเชื่องเท้าและซัดสบายๆเข้าประตูไปนะครับโอ้ยแอดมินแลนเฮสไลเขาจนเหลือนไปครับพ่อแม่พี่น้องฟอร์มการเล่นของซาลาห์ในเกมนี้โดดเด่นทั้งจังหวะการยิงประตูและการเล่นร่วมกันเป็นทีมซึ่งแสดงให้เห็นว่าความเชื่อมั่นของเขากลับขึ้นมาอีกครั้งและที่สำคัญ เจ้าตัวนะครับซัดในลีกไปแล้วถึง 15 ลูกนำเป็นดาวซัลโวเดียวๆและรวมประตูทุกรายการก็ตะบันไปแล้วถึง 21 ลูก นั่นหมายความว่านักเตะยิงประตูมากกว่า 20 ลูกให้กับเดอะเรดได้ 4 ฤดูกาลติดต่อกัน ดังนั้นนะครับในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ เมื่อซาลาห์กลับมามีความมั่นใจเหมือนเดิม สาวกเดอะค็อปคงจะได้เห็นของดีของเด็ดอย่างที่เคยเห็นมาตลอด ส่วนแนวรับคู่ต่อสู้ต้องระมัดระวังตัวกันให้ดีนะ เพราะซาลาห์กลับมาแล้วนะครับ โอ้ยมีความสุขอีหลียิ่งไอ้ผมหลายๆหน่วยเลยนะครับซาลาห์ ประเด็นที่2แฮนโดคู่ฟิลิปคู่เซนเตอร์แบ็กฟอร์มบันเจิด เชื่อว่าณตอนนี้รายชื่อนักเตะตัวจริงของหงส์แดงลิเวอร์พูลออกมา สาวกเดอะค็อปคงใจหายใจคว่ำกันพอสมควร เพราะเซนเตอร์แบ็กในเกมนี้คือจอร์แดนแฮนเดอร์สันกับนาธานีฟิลิปในรายของเฮนโดทุกคนก็รู้ว่าเขามีศักยภาพในการเล่นของเขาแล้วนะครับสำหรับแนทฟิลิปดูเหมือนว่าจะเป็นบ่อน้ำมันให้แนวรุกคนค้อนได้โจมตีเฮนโดฟิลิปคือเซนเตอร์คู่ที่ 12 ของทีมโดยผลงานของฟิลิปสามารถหุบปากพุงนักวิจารณ์และโค้ชคีย์บอร์ดได้อย่างยอดเยี่ยม เขาทำหน้าที่ได้อย่างสุดยอดในการรับมือกับมิเคเอล อันโตนิโอที่ทั้งใหญ่ทั้งเร็ว นอกจากนี้ยังมีจังหวะการโหม่งเคลียร์บอลได้อย่างสุดยอดไม่กลัวเจ็บอีกต่างหากนะครับ โอ้ยอ่อนซ่อนมึงอีหลีฟอร์มมาขึ้นเกมนี้ฟิลิปอ่านเกมค่อนข้างดีมากๆ และทำหน้าที่ได้ตามที่เจอร์เก้นคล็อปสั่งเอาไว้ทุกอย่าง โดยเฉพาะการเล่นที่ไม่มีจังหวะโฉงฉางให้เห็นเลย นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงการเล่นที่มั่นใจ แม้จะโดนแนวรุกของเวสต์แฮมบุกกดดันอย่างหนัก ขณะที่แฮนเดอร์สันต้องบอกเลยครับว่ายิ่งเล่นยิ่งดีเยี่ยมไม่มีที่ติ แม้จะต้องลงมาทำหน้าที่เป็นเซนเตอร์แบ็กจำเป็น แต่สามารถรับบทบาทนี้ได้อย่าง perfect ซึ่งฟอร์มแบบนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เจมส์มิลเนอร์แซวกัปตันเฮนโดอาจจะโดนเจอร์เก้นคล็อปจับมาเล่นตำแหน่งนี้ยาวๆ จนแขวนเกือกเลยก็เป็นได้ โดยล่าสุดนะครับ ซึ่งในโลกของสื่อออนไลน์ก็นำภาพของจอร์แดนแฮนสันไปตัดภาพนะครับทำเป็นทรงผมคล้ายกับเวอร์กิลฟันไดส์และก็ทรงผมของฟามิโยที่หัวล้านออกมาให้เห็นนะครับว่าแฮนเดอร์สันนั้นสามารถเล่นกองหลังได้นะครับโอ้ยสุดยอดอีหลีเมื่อคืน ประเด็นที่ 3 3กำลังสำรองลงมาสร้างความแตกต่างให้กับเกมนี้ ในยามที่กำลังอยู่ในช่วงอึดอัดหรือต้องการเปลี่ยนแปลงกำลังสำรองที่อยู่ข้างสนามก็มีความสำคัญมากๆ และเกมนี้นายใหญ่ชาวเยอรมันใช้ผู้เล่นสำรองนี้อย่างคุ้มค่าเพราะการเปลี่ยนตัว3นักเตะลงเล่นส่งผลกระทบต่อชัยชนะของทีมอย่างมากเกมรุกของเดอะเรดค่อนข้างตื้อทั้งในครึ่งแรกและยาวไปจนถึงเกือบ 60 นาที ที่ทำให้เจอร์เก้นคล็อปจำเป็นจะต้องมีการปรับแผนด้วยการส่งเคอร์ติส โจนส์ลงไปแทนเจมส์มิลเนอร์ซึ่งก็แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเจ้าหนูดาวรุ่งในวัย 20 ปีก็ผางฤทธิ์ทำแอสซิสต์ให้กับซาลาห์ซัดประตูขึ้นนำหลังจากทีมก็นำห่าง 2-0 เจอร์เก้นคล็อปเลือกเก็บชากิลี่และส่งโรเบโต เฟอร์มิโนลงสนามแทนที่ ซึ่งบ๊อบบี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเมื่อเขาสามารถปั่นป่วนเกมรับของเวสต์แฮมได้ตลอดและช่วยทีมในการสร้างสรรค์โอกาสยิงประตูได้เรื่อยๆจนกระทั่งช่วง 10 นาทีสุดท้ายกุนซือเลือดดอยส์ต้องถอดดิวักโอลิกี้ออกที่มีปัญหาการบาดเจ็บและใช้งานอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังเมื่อเขาประสานงานได้อย่าง perfect ในกรอบเขตโทษกับบ๊อบบี้โรเบโตเฟอร์มิโนก่อนที่สตาร์เลือดสำหรับบราซิลจะใจกว้างนะครับส่งบอลถวายผ่านพร้อมฝังเพชรให้กับจอร์จิโน วานิดุมซัดประตูที่ 3 ปิดกล่องทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทีมมีคุณภาพของการเป็นแชมป์ต้องมีเพราะยามที่ทีมเกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกมรุกหรือเกมรับกำลังสำรองจึงมีความสำคัญอย่างมากในการที่จะช่วยเปลี่ยนสถานการณ์ของทีมนะฮะโอ้โหผมขอยองโมเมนต์ซาลานะครับเมื่อคืนนี้เทพอิลีนะครับมาหอมแก้มสักเทือหนึ่งนะครับโอ้เทพอิลีกับซาลา ประเด็นที่ 4 เจอร์เก้นคล็อปควรได้รับเครดิตในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ในการนี้ถือเป็นซีซั่นที่บ้าบอคอแตกสำหรับลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงโดยเฉพาะเรื่องปัญหาผู้เล่นที่คนสำคัญบาดเจ็บแม้หลายคนอาจจะบอกว่าทุกๆทีมก็เจอปัญหานี้แต่เดอะเรดดูเหมือนจะโดนหนักกว่าชาวบ้านชาวช่องหลายเท่า การขาดเวอร์กิลฟานไดค์กับโจโกเมสไปแบบยาวๆซึ่งส่งผลกระทบไม่ได้เล่นตลอดทั้งซีซั่นนี้ทำให้เจอร์เก้นคล็อปต้องใช้งานฟาบินโญยืนเซนเตอร์แบ็กชั่วคราวร่วมกับโจเอลมาเตปซึ่งมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนก็ทำหน้าที่ได้ดีทั้งที่ไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดงานนี้นะครับแฟนบอลหงส์แดงแทบจะลืมไปแล้วว่าฟาบินโญโดดเด่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ไม่ใช่กองหลังในบางเกมเขายังต้องเล่นร่วมกับจอร์แดนแฮนสันในตำแหน่งคู่หูเซนเตอร์แบ็กกรณีที่มาติปบาดเจ็บอีกต่างหาก เวรกรรมยังไม่หมดแค่นั้นนะครับล่าสุดทั้งฟาบินโญกับโจเอลมาติปก็ดันมาบาดเจ็บพร้อมกันอีกทำให้กุนซือชาวเยอรมันต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการจับเฮนโดคู่กับฟิลิปซึ่งพวกเขานะก็เล่นเข้าขากันได้อย่างรู้ใจรับมือเกมรุกของเวสต์แฮมได้อย่างดีเยี่ยมในส่วนของกองกลางการที่ทีมต้องขาด2มิดฟิลด์ชั้นยอดที่ต้องถอยไปเล่นเป็นยืนเป็นกองหลังนะครับทำให้เจอร์เก้นคล็อปต้องมีการปรับโหมดให้จอห์นจิโยวานาดุมยืนเป็นโฮลดิ้งมิดฟิลด์ซึ่งก็ทำได้ดีมากๆส่วนเตโกอาคันโตราอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวอีกสักพักกระนั้นผลงานโดยรวมของเขาก็ยังถือว่าน่าพอใจนอกจากนี้การสลับใช้งานระหว่างเจมส์มิลเนอร์กับเคอร์ติส โจนส์ก็ถือว่าเหมาะสมอย่างยิ่งในส่วนของแนวรุกล่าสุดซาดิโอมาเน่โดนโรคเด้งเล่นงานขณะที่เฟอร์มิโนถูกดรอปเป็นตัวสำรองและเจอร์เก้นคล็อปเลือกใช้งานชากิลี่กับโอริกี้โดยทั้งคู่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมลองคิดดูกันแล้วกันหากลิเวอร์พูลชุดพิการแบบนี้ไม่ได้อยู่ในมือของชายที่ชื่อเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็ผลงานของพวกเขาคงไม่ได้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนนในลีกอย่างแน่นอนนะครับโอ้โหบอสของเราสมองเพชรอยู่แล้ว ประเด็นที่ 5 การเล่นล่างของแชมป์เก่ากลับมาแล้วช่วงคริสต์มาสร่ายยาวมาจนเกือบปลายเดือนมกราคมหลายๆคนเริ่มรู้สึกว่าลิเวอร์พูลกำลังจะหลุดวงโคจรในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกเนื่องจากพวกเขาสะกดคำว่าชนะในลีกไม่เป็นเลย 5 เกมติดต่อกัน พร้อมกันนี้ยิงได้แค่ประตูเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อถึงจุดตกต่ำสุดทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น และสิ่งสาวกเดอะค็อปเฝ้ารอก็มาเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ เมื่อพวกเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดในเกมบุกกรุงลอนดอนไล่ต้อนท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 3-1 เมื่อฟอร์มเริ่มเข้ารูปเข้ารอยต่อให้มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเยอะก็ไม่ส่งผลระบบการเล่นของเจอร์เก้นคล็อปเพราะพวกเขาก็ยังคงเล่นได้ตามแท็กติกที่เจ้านาย วางแผนเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ส่งผลให้สามารถบุกเมืองหลวงอีกครั้ง แล้วก็มาเก็บ 3 แต้มสำคัญในเกมสอยเวสต์แฮม นอกจากผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับ ดวงกับโชคก็มาพร้อมกัน เนื่องจากทีมที่อยู่อันดับเหนือกว่าเขาทั้งแมนเชสเตอร์และเลสเตอร์ซิตี้ต้องอยู่ในช่วงสะดุดขาตัวเองเช่นเดียวกันทำให้ตอนนี้หงส์แดงสยายปีกขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 ตามหลังปีศาจแดงอันดับที่ 2 แค่แต้มเดียว และตามแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แข่งน้อยกว่า 1 แมตช์จ่าฝูงอยู่ 4 คะแนนเท่านั้น แน่นอนว่ายังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงการคว้าแชมป์แต่ด้วยฟอร์มที่ค่อยๆกลับขึ้นมาของลิเวอร์พูลดีไม่ดีภายในสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์อันดับในตารางคะแนนลีกอาจจะมีการรอการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญก็เป็นได้ เครื่องจักรสีแดงกลับมาแล้ว นี่คือ 5 ประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับ แฟนๆ มีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับเกมเกมนี้ ส่วนลิเวอร์พูลของพวกเรานัดหน้าเจอไบรตันและไปพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนตัวแอดมินเองสะใจจริงๆ ยังไม่ได้นอนนะครับ พากย์มันๆให้แฟนๆ ได้ชมกันไปเมื่อตอนตี 3นะครับ ลุกขึ้นมาทำคลิปอีกตอนตี 5สะเดาไปเลยอีน้อง ชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับ ขอฝากด้วยด้วยกัน ก็คิดซะว่าช่องนี้เป็นช่องที่เล็กๆช่องหนึ่ง แต่ว่าขอให้แฟนๆนะครับ ช่วยแชร์ให้ แอดมินตาดำๆคนนี้หน่อยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ